นะป้าสิบอกว่าวิ่งวิ่งหนึ่งวิ่งเก้าเด้อ
อืม
อ๋อ
นี่งวดแรกงวดแรกที่เขามาเจอป้าอืม
มาแล้ว วิ่งห้างวด
เพราะว่าอันผู้เพิ่นมาเอาไปสามงวดนั่นนะเพิ่นเพิ่นวิ่งโตล่ะสามหมื่น
โอ้
เอางวดที่แล้วบ่
เออ
งวดที่แล้ววิ่งเลขหยังนะครับ
งวดที่แล้วเพิ่นก็วิ่งเก้านั่นเด้มันออกเก้าหนึ่งเก้านั่นเด้
งวดที่แล้วเพิ่น
เพิ่นวิ่งเก้าสามหมื่น
โอ้แสดงว่าเพิ่นก็ได้เต็มๆเลยจ้ะ
เพิ่นก็ได้เต็มเต็ม
อืม
อันนี้เพิ่นเพิ่นมาเอากับป้านี่สามงวดแล้วแม่นบ่คะ
สามงวดนี่เอาไปอีกแล้ว
เอาไปแล้ว
นี่ก่อนสิมาเพิ่นก็ย่างมาหา
โอ้
ว่าเอาไปงวดนี้อะไรล่ะยายเพิ่นว่า
อืม
อืม
เออหากะซี่ว่าซั่นดอก
อืม
เอาไปติล่ะว่าซั่นแต่โตประกันขั้นดับแปดนั่นก็ยังบ่ทันมั่นใจเด้อว่าซั่นดอกเพราะว่ามันดับมาตลอดอยู่แต่ว่างวดนี้มันสิดับหรือบ่อยู่บ่ฮู้คันมันหลุดมากอะเพราะว่าเพิ่นสอนให้เฮ็ดเพิ่นบ่ได้เคยบอกว่าให้ไปประกันให้ไปรับรองว่ามันสิเสีย
อืม
อืม
แต่เฮา
จ้ะ
อืม
ว่าคนที่มักฮักอีหลีกับเลขจังสี่จังค่อยสิเขาบ่ว่ากัน
อืม
มันดับดับเจ็ด
ไปเอไปบ้านบ่
งวดที่แล้วก็ดับเจ็ดอีหลีบัดนี้มางวดนี้ดับแปดพอดับแปดปุ๊บงวดนี้ได้หากับสี่หากับสี่เฮาก็ต้องอันสิไปซื้อหาเก้าก็ไล่
ไปเอไปเงิน
อืม
หลักสี่ก็ไล่สี่หนึ่งสี่สอง
อ๋ออันนี้ของงวดที่แล้วบ่ครับ
บ่อันตลอดปีหนึ่งมันสิอันสิไปผาดอยู่สองงวดยี่สิบสี่งวดสิผาดสองงวด
โอ้อันนี้คือของป่าเฮ็ดเองเลย
แมน
อ๋อ
เออจะเก็บเหรียญเอาเฮ็ดด้วย
งวดงวดที่แล้วป้าได้เลขหยังครับ
งวดที่แล้วได้ปะหากับเก่า
แต่หากับเก้าแต่มันออกหาแปดและก็บนออก
หาแปดกับหนึ่งเก่า
โอ้
ดับเจ็ด
อ๋อแสดงว่าป้าก็ถือทั้งบนทั้งล่างติแต่เนาะ
เออ
บนเก้าหนึ่งเก้าล่างห้าแปด
แมน
อ๋อ
นี่นาย
ป้าให้หากับเก้าถือ
ระวังไปกำรถตะเกียบโอ๊ยป้า
งวดนี้ได้หากับสี่กับดับแปด
งวดนี้บ่ครับ
งวดงวดนี้หากับสี่เด่นห้ารองแปดเอ้เด่นห้ารองสี่ดับแปด
มันจะเรียนเรียนก็บ่เรียนนำนะครับ
แปแปดบ่มาบอกงวดนี้
บ่ทันบ่มั่นใจเพราะว่ามันยี่สิบสี่งวดน่ะมันสิดับไปอยู่สองงวด
อ๋อ
แล้วก็มันก็สิพลาดมาเทื่อละโตนะ
อ๋อแต่ว่าที่ผ่านมาแปดมาทุกงวดได้ใดครับ
แมนกับพี่กายนี่แปดกับสี่สิมาตลอด
แปดเออ อืมแต่งวดนี้คือเด่นเด่นห้า
เด่นห้ารองสี่
รองสี่แต่ว่าแปดนี่อาจจะดับงวดนี้อืมแต่แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าป้าเลือกเป็นโตเป็นโตเลยเนี่ย
เดี๋ยวเป็นตัวเป็นตัวเลยก็คือหาเก้ากับสี่สอง
ครับ ห้าเก้ากับสี่สอง
วันนี้นะ
อืมงวดที่แล้วให้ให้แปดมันก็ออกหาแปด
หมดแล้วให้หากับเก้า
โอ้ให้หากับเก้าอืม
เด่นเด่นห้ารองเก้าออกหนึ่งเก้าก็ออกอันหาแปด
เฮ็ดแต่หน่อยแล้วมันเหรียญมันเฮ็ดหายแต่กี้แต่มันบ่มี
มันดี
อืม
งวดงวดนี้
คือจังว่า
งวดนี้ของป้า
เออ
เด่น เด่นห้า รองสี่ งวดนี้ ป้าให้ห้าเก้า ห้าเก้ากับสี่สอง
ไป
ห้าเก้าก็สี่
แกตอกไป
ห้าเก้า แค่สองตัวแค่นี้บ่ครับปะ
สองตัวแค่นี้
อืมแต่ว่าเลขสามตัวนี่มีบ่
เลขสามตัวบ่บ่มีบ่ค่อยได้จับเพราะว่าโดยมากมันสิมาแต่แค่สองตัว
อืม แต่ว่านี่คือถ้ายี่สิบสี่งวดนี่สิพลาดอยู่สองงวด
แม่น เอา ถ้าถ้าอยากเล่นถ้าอยากวิ่งวิ่งไปเลยประกันได้เลย
มักน้ำได้แบบนี้ไอ้เอ้า
ถ้าถ้าวิ่งปาจะวิ่งเลขใดครับ
วิ่งหา
งวดวันที่สองนี่บ่
อืม
วิ่งห้า
บอกแต้ม
อืม วิ่งห้า วิ่งหาตัวเดียว
งวดที่แล้วก็บอกให้เพิ่นอันหากับเก่าบอกให้เพิ่นวิ่งเก่าแต่ว่าอันมันมาทั้งบนทั้งล่าง
แมนครับ มันมันออกมันออกอย่างนะหมดแล้วเก้าหนึ่งเก้าเนาะ
เออ
กับห้าแปด
ออกเก้าหนึ่งเก้า
วันนี้วิ่งห้าแต่ว่าผมมักน้ำอยู่ห้าเก้าเห็นบ่ทะเบียนรถผมนะ
โอ้
มันบ้านมาจากเถื่ออยู่
<laughs>
สมาเลข เลขหางเดียวนะ เลขหางเดียวบนกับล่างครับ เด่นห้า รองสี่ครับวิ่งห้า ป่าเพิ่นให้มากครับห้าเก้ากับสี่สอง นี่ครับ แต่ว่าที่ป่าให้มาตอนนี้ป่ามากกว่านี่
มาหาเก่า
มันหาเก่าแห้งวะ
ลอตเตอรี่ก็เอามาแล้วหาเก่า
เอาไปสี่เจ็ด
เนี่ยอันน้องชายก็ยังได้มาอันแบ่งเอาไปนั่นอยู่หาเก่าก็ได้
ว่าแสดงว่าป่าซื้อหลายใบแห้ง
ซื้อหาใบ
อ๋อหาเก่า ผมหาบ่ได้ได้แค่นี้มันบ่มี
บอก
มันหมดตั้งแต่สองสามมือแรกพุ่นครับ
เออ
ด่วนมาแล้วไม่ส่งเลย
เป็นติดโค
เนี่ย
เรียกพี่
ห้าเก้า กลับนั่นบ่ครับ เก้ากลายเป็นหกจังซี่เป็นไปได้บ่
ก็เป็นไปได้
อ๋อ
ระวังนะ
หกกับเก้านามเดียวกัน
แม่นอยู่ครับห้าเก้ากับระหว่างห้าหก แต่ว่าสี่สองบ่ต้องไปกลับเพราะว่าสี่สองมันกลับบ่ได้ นี่ ป่ามาบอกเลขด้วยนี่
อืม
ตัวเดียวเลยห้าเก้า ดังไงครับนี่อ่านหมดปี
หาเก่านะ
แม่นบ่ว่าแต่งวดใดงวดไหนอ่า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 น
โอ้ยแต่แต่ปีใหม่มานี่มันยังบ่ทันได้พลาดเด้อแต่ว่าปีกายนี่ พลาด พลาดช่วงอันวันที่หนึ่งตุลากับสิบหกตุลา
อ๋อคือผ่านแค่สองงวดปีที่แล้ว
อืม
จ้ะ
อ๋อ
ยี่สิบสี่งวด
ยี่
ผ่านสองงวด
ยี่สิบงวดผ่านสอง แต่ตอนนี้ของงวดที่แล้วก็คือของปากไหหา
ตั้งแต่จากวันที่สิบเจ็ดมกรามายังบ่ทันได้พลาด
อ๋อก็คือของปีนี้นี่คือยังบ่ผ่านเลย
อ๋อ
ยังบ่ทันได้พลาด
อ๋อ คือถ้าถ้ามานี่คือถ้าบ่มาบนกับมาล่าง
แม่น
ถ้ามากับมามาตัวหนึ่งแต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันบังเอิญเขาทั้งสอง
มาตัวหนึ่ง งวดที่แล้วงวดที่แล้วมาทั้งสองงวดก่อนกับมาทั้งสอง
อืม
ถือสวดนะ
ก็ เออตึกสูงวดมันก็เข้าตลอดสูงวดจากสิบเจ็ดอันมกรามาหกห้า
แต่แต่กับบ่แน่สมมุติว่าคือป่าให้หามามันอาจจะเป็น ถ้าบ่หาเก่ามันก็อาจจะเป็นเลขตัวอื่นอย่างเช่นว่า หาสองหาสามจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
แต่แต่สามสามกับแปดกับน้ำเดียวกันนะเก้ากับหกกับน้ำเดียวกันแต่ว่าเฮาก็ใส่หลักแทนน้ำได้
อ๋อครับ
อืมเห็นมันหูเล่นเลขพวกแต่ก็เป็นยก
อืม
พันกับวันเห็นแต่เงินเก่าๆห่าง
ลองเบิ่งครับนี่ วันนี้ เด่นห้ารองสี่วิ่งห้า
งวดงวดออกสิบเนาะ ป้าได้หนึ่งกับแปดเนาะ
ครับ
อืม มันนี่มันออกมันออกอีหยังออก
ออกหกหนึ่งแปด
ออกหกหนึ่งแปดข้างล่างออกสิบ
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
ครับ
เออนั่นติละ มันก็บ่ทันผาดจักเถื่อเด้อ
อืม
แต่คันวิ่งนี่โอ้แต่อันพวกข้างบ้านนะเขาสนใจเขาก็มาเอาไปวิ่งอยู่สุงวดสุงวด
วิวิ่งนี่ป้าต้องจำกัดบ่ว่าวิ่งบนหรือวิ่งล่าง
โอ้ บนล่าง แล้วแต่
บ่บ่ได้จำกัดเพราะว่าอันอาจารย์เพิ่นสอนมาเพิ่นบ่ได้ประกันบนหลังเพิ่นก็แค่ให้ว่าบวกลบคูณหารแล้วมันเศษออกมาตอนนี้ก็ เอาไปวิ่งเอา คันคนมักล่างมักบนก็อาจสิวิ่งหาล่าง
อ๋อ
สามพัน วิ่งบน สามพัน จังซั่น
อ๋อ
อืม
คือเป็นโตกันไว้
งานอยู่ครับนี่ผมซื้อน้ำสงวนเลยหาเก่า เลขห้า ครับลองมานะครับนี่วันที่สอง นี่ครับนี่ สองพฤษภาหกห้า งวดที่แล้วปลาให้ ห้ากับเก้ามันก็ออกห้าแปดกับหนึ่งเก้า งวดนี้ปลาให้มาเด่นห้ารองสี่ครับ มากๆเลยครับปลาระบอกคือห้าเก้ากับสี่สองกับระวังครับอาจหรืออาจจะเป็นห้าหก ตั้งแต่ปีใหม่มาจนหอด งวดวันที่สองพฤษภานี่คือยังมันผาด ก็ลองพิจารณาบ้างครับสองพฤษภาคมหกห้า ห้าเก้ากับสี่สองครับ
เดี๋ยวนะป้านิรนาม